บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่ ภายในพื้นที่ป่าอันเขียวขจี และหนาทึบบริเวณวัดพระพุทธบาทเขาลูกช้าง จังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้ มีสัตว์ป่าสงวนมากกว่า สามร้อย ชีวิต ที่ทางมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าได้ให้ความช่วยเหลือหลังจากที่ถูกทารุณ โดยทางมูลนิธิมีการเลี้ยงดูสัตว์เหล่านี้ด้วยความรัก รวมถึงจัดทีมสัตวแพทย์ คอยรักษาเมื่อยามที่สัตว์เจ็บป่วย
คือเขาเป็นอัมพาตทั้งสี่ขาค่ะ เนื่องจาก กระดูก กดทับเส้นประสาทที่ไขสันหลังอะค่ะ แล้วก็ต้องมีการทำกายภาพบำบัดทุกวันนะคะ คือหนึ่งวันเนี่ยก็จะมีให้เขาอะลุกขึ้นยืนนะคะ บนเปลให้เขาฝึก ฝึกความรู้สึกที่ขาค่ะในการยืน แล้วก็มีการใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้านวดให้กล้ามเนื้อเขาทำงานอยู่ตลอดตลอดเวลาจะได้ไม่เกิดให้กล้ามเนื้อลีบอะค่ะ แล้วก็มีการทำวารีบำบัดอะค่ะ เป็นการให้เขาว่ายน้ำได้ฝึกกำลัง เพื่อที่จะ อยากให้เขาคือ แบบมีกำลังในการ ยืนอีกครั้งค่ะ แต่ว่าคือการยืน สำหรับเขาเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยนึง เพราะว่ามันเป็น เป็นรอยโรคที่เป็นระยะเรื้อรังอะค่ะ ก็อาจจะเดินไม่ได้ไปตลอดชีวิต คือที่นี่ก็ต้อง แต่ที่นี่ก็ยังจะต้องดูแลเขาต่อไปอะค่ะ เอ่อหลังจากที่เราเพิ่มเพิ่มโปรแกรมเอ่อของ Electrostimulation Therapy นะคะ ก็คือสังเกตว่าเขามีกำลังขาดีขึ้น มีการเหยียดขาที่กำลังดีขึ้นนะคะ เอ่อว่ายน้ำนะคะ ก็ประมาณวันละครึ่งชั่วโมงค่ะ วันละครั้ง
เวลา หกนาฬิกา จากการที่ทีมข่าวได้เดินสำรวจพื้นที่โดยรอบมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่า ซึ่งเป็นแหล่งพักพิงของสัตว์นานาชนิด ทั้งลิง หมี เสือ ชะนี จระเข้ ซึ่งสัตว์ป่าเหล่านี้จะถูกปล่อยให้อยู่กับธรรมชาติมากที่สุด และได้รับอาหารจากมูลนิธิสองเวลาคือ ช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที กับเวลา สิบห้านาฬิกานี่ก็ใกล้ได้เวลาอาหารเช้าแล้ว ซึ่งจิตอาสาที่เป็นชาวต่างชาติ ก็ได้จัดเตรียมอาหารสำหรับสัตว์ อาทิกล้วย ข้าวโพด อ้อย และต้นกล้วย โดยจะให้อาหารตามความเหมาะสมของสัตว์ชนิดนั้นๆ ซึ่งจิตอาสาที่มาที่นี่จะถูกเจ้าหน้าที่ทางมูลนิธิอบรม และให้ความรู้ก่อนจะลงสู่ปฏิบัติงานในสนามจริง
I wanted to come here because I found out about this place and I thought it was great what they're doing here, so I decided to come volunteer. And I was actually just gonna travel in Thailand, but then I decided to come here.
Yeah, I volunteered because a friend had been here before and said it was really good and it was a really nice place and they look after the animals really well, and I wanted to come and help. Yeah, they give us a tour around and teach us about the animals, and then you're paired with someone that has been here longer and knows what they're doing, so that they teach you all the jobs that you have to do in the different animals.
Yes, so your first day, you just kind of follow and um, you're put on different projects and they just teach us uh, exactly what you have to do with each of the animals and the procedures and about safety and whatnot.
Uh, we're on primates, so we have to chop up all the food for the primates and carry it out to all of them, put it in their food bowls, make sure they have water three or four times a day, uh, clean their enclosures, and yeah.
Sweep around their enclosures, scrub the hospital.
And
I think, yeah, it's definitely a great experience, and you really appreciate, um, animals more, and you appreciate rescue centers more and what they do for it, and you have a different outlook on animals in general.
ลิงแสนกับหมีขอ เพื่อนซี้ต่างสายพันธุ์ ที่ทางเจ้าหน้าที่เพิ่งไปรับมาจากวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพร ถูกนำมาปรับให้เข้ากับสภาพสิ่งแวดล้อมที่กว้าง และใกล้ชิดกับธรรมชาติมากกว่าเดิม หลังจากที่อยู่ในกรงเก่ามานานกว่า สี่ ปี และต้องใช้เวลาในการปรับสภาพให้เข้ากับที่อยู่อาศัยใหม่ ซึ่งอาจต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของสัตว์ด้วยสัตว์แต่ละตัวที่อยู่ในมูลนิธิ ถึงแม้จะเป็นสัตว์ป่าที่มีสัญชาตญาณดุร้าย แต่ด้วยความดุร้ายนั้น ก็ยังคงมีความจงรักภักดีกับผู้เลี้ยง ซึ่งจะสังเกตได้จากการที่เจ้าหน้าที่สามารถหยอกล้อและเล่นกับสัตว์เหล่านั้นได้ แต่หากเป็นบุคคลทั่วไป จะถูกขู่ทำร้าย เนื่องจากสัตว์ไม่คุ้นเคย และเกิดความไม่ไว้ใจ
ไม่พอใจ ไม่พอใจ ปีปี ปีปีปี จ๋าจ๋า แรกๆนี่มันกัดเราไหมคะ
และในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา ทีมข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจดูพฤติกรรมของสัตว์เหล่านี้อีกครั้ง ว่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่แตกต่างจากช่วงเช้าอย่างไร ซึ่งก็พบว่าด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ เมื่อถูกแสงไฟ หรือได้ยินเสียงดัง จะลุกขึ้นเดินเข้าหาแสงไฟ แต่บางตัวจะหลบไป เนื่องจากเกรงกลัวว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้น ทั้งนี้ช่วงเวลาประมาณตีสอง สัตว์จะส่งเสียงร้อง และสำรวจรอบๆพื้นที่ที่เป็นที่อยู่อาศัย เพื่อเป็นการระวังภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เชิดศักดิ์เกตทองส่งถ่ายภาพ พิมพรบุญมาศ รายงาน